โอเคกดกดอ่านละกดอ่านละเอ้ยทุกคนมันแปลกมากเลยคือซูเปอร์เซียสาม แอล เอฟ อ่ะมันไม่แปลงร่างเป็นซูเปอร์เซียสามทุกคน หลังจากที่มัน ultimate skill ใส่ผมแล้วผมไม่ตายนะแต่ว่ามันมันไม่คืนเป็นซูเปอร์เซียสามอ่ะมันกลายเป็นแค่ชาวไซย่าที่ไร้พลังทุกคน เดี๋ยว Rising Rush นะเดี๋ยวผมรอดูมันจะแก้กลับมาหรือยังนะแล้วเมื่อกี้นี่มันเป็นงงกุลโง่ๆเว้ยอย่างฮา โอเคบัสไปครับ เดาได้เปล่า อันนี้ก็อยู่ในโหมด พี วี พี นะผมก็เล่นชิวๆนะแต่ว่าเจอสิ่งที่ไม่คาดฝันแล้วก็เลยกดอัดไม่ทันนะครับแล้วเขาก็เปลี่ยนตัวหนีไปแล้ว โอเคตายอยู่ตายอยู่เดี๋ยวน่าจะกลับมาแล้วเดี๋ยวดูความความเฟี้ยวไงพลังหมดเลย ต้องรอสิบนาทีสินะโอ้ยมีเบจิต้ามาถ่วงเวลาให้ด้วยแกแพ้แน่แกแพ้แน่สตาร์ไป โอเคสลับโกคูครับ เนี่ยมาแล้วเนี่ย <laughs> เห็นไหมเห็นไหมหัวดำๆเฮ้ยมันไร้พลังมันแกไม่มีพลัง อะไรกันอะไรกันพลังหมดเลยไม่ทำไมถึงไม่คืนร่างแล้วเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยฮาจัดเลยโอเคฆ่าทิ้งซะเลยนี่ โอเคครับน่าจะตายละ โอเคก็จะประมาณนี้นะทุกคน อือเตะใส่ไปข้างไปผนึกอือแกน่ะหมดพลังไปแล้วหายไปซะเถอะ โอเค